คุณผู้ชมไปเริ่มต้นที่สถานศึกษาในพื้นที่จังหวัดพิษณุโลกที่ได้มีการเตรียมความพร้อมที่จะเปิดเรียนในวันที่ สิบสี่ มิถุนายนนี้ค่ะ ในวันที่ สิบสี่ มิถุนายนนี้นะคะจะเป็นวันเปิดภาคเรียนค่ะทำให้สถานศึกษาทุกแห่งในพื้นที่จังหวัดพิษณุโลกช่วยกันทำความสะอาดฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อพร้อมจัดห้องเรียนแบบเว้นระยะห่างตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า โดยทางศึกษาธิการจังหวัดพิษณุโลกได้สั่งการให้ผู้อำนวยการโรงเรียนได้ใช้ดุลพินิจในการปรับแผนการเรียนการสอนจากระบบ onsite เป็นลักษณะออนไลน์ on hand เด็กยังไม่ต้องเดินทางมาเรียนจนกว่าสถานการณ์จะดีขึ้นค่ะ
ค่ะที่โรงเรียนมหาวนารามนะคะอำเภอเมืองพิษณุโลกค่ะนายสนั่นยุรามาศค่ะผู้อำนวยการโรงเรียนวัดมหาวนารามค่ะพร้อมด้วยคณะครูนักเรียนและชาวบ้านค่ะได้ร่วมกันทำความสะอาดโรงเรียนก่อนที่จะเปิดเรียนในวันที่ สิบสี่ มิถุนายนนี้ค่ะโดยทางโรงเรียนนะคะจะกำหนดรับส่งนักเรียนค่ะตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะโดยผู้ปกครองนะคะจะจอดรถรับส่งนักเรียนเนี่ยในบริเวณที่โรงเรียนกำหนดเท่านั้นนักเรียนครูนะคะและบุคลากรในโรงเรียนต้องใส่หน้ากากอนามัยค่ะและผ่านการคัดกรองเพื่อวัดอุณหภูมิร่างกายและล้างมือค่ะณจุดคัดกรองของโรงเรียนค่ะห้ามผู้ปกครองหรือบุคลากรภายนอกนะคะเข้าออกบริเวณภายในโรงเรียนค่ะอาคารเรียนยกเว้นหากมีกรณีฉุกเฉินหรือจำเป็นนะคะจัดชั้นเรียนเนี่ยให้นักเรียนนั่งแยกโต๊ะห่างกันค่ะในช่วงเวลาพักกลางวันและเวลาทำกิจกรรมต่างๆเนี่ยให้หลีกเลี่ยงการสัมผัสค่ะ
นอกจากนี้นะคะได้จัดการเรียนการสอนแบบออนไซต์ใน สอง สัปดาห์แรกนะคะโดยให้กลุ่ม A ค่ะมาเรียนที่โรงเรียนในระหว่างวันที่ สิบสี่ ถึง สิบแปด มิถุนายนเลิกเรียนในเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีและแยกอีกหนึ่งกลุ่มนั่นคือกลุ่ม B นะคะให้มาเรียนที่โรงเรียนในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และเลิกเรียนในเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไปค่ะก็จะมีวิธีการนะคะจุดรับส่งจุดเดียวต้องไปที่บริเวณจุดรับส่งที่โรงเรียนได้มีการกำหนดไว้นะคะหน้ากากอนามัยต้องสวมใส่ตลอดเวลาค่ะแล้วก็มีการวัดอุณหภูมิมีจุดคัดกรองเด็กนักเรียนต้องหมั่นล้างมือด้วยนะคะแล้วก็คุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองที่ไม่มีธุระในโรงเรียนก็ไม่ควรที่จะเข้าไปในบริเวณโรงเรียนนะคะเพื่อลดความเสี่ยงบุคลากรทางการศึกษาและก็เด็กนักเรียนนั่นเองค่ะ